สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะ กับขวัญกับเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆไปทำกุ้งแก้วนะคะ ซึ่งเป็นอีก วิธีการทำกุ้งยังไงให้ ไม่คาวนะคะ เวลาที่เราทานกุ้งทั้งสุกและดิบนะคะ กุ้งของเราก็จะเป็นกรอบๆเด้งๆค่ะ ยังไงถ้าทุกคนดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องและกดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆให้ขวัญด้วยนะคะ ไปทำกันได้แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกขวัญก็จะนำกุ้งมาแต่งตรง หัวกุ้งนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรผ่าหลังกุ้ง นำเส้นดำที่หลังกุ้งออกนะคะ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดเขาสักหลายๆน้ำหน่อยนะคะ ล้างกันต่อด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ที่สำคัญ น้ำส้มสายชูนี้มีกรดจะทำให้กุ้งของเราไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ก็แช่ไว้สักนิดนึง แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำก่อนค่ะ จากนั้นนำกุ้งที่เราล้างด้วยน้ำส้มสายชูเสร็จแล้วนะคะ นำมาเติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ ใช้เบกกิ้งโซดา เพื่อเพิ่มความกรอบให้กับกุ้งนะคะ จะทำให้กุ้งของเราเป็นกุ้งแก้วค่ะ แล้วก็น้ำแข็งเพิ่มความกรุบกรอบให้กับกุ้ง แช่ไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เมื่อครบ 20 นาที เรานำกุ้งของเราที่แช่เสร็จแล้วมาล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ ย้ำว่าต้องล้างหลายๆน้ำให้สะอาดเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำมา ลวกดูความกรอบเด้งกันนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาแต่งจัดใส่จานนะคะ วันนี้ขวัญจะทำเมนูกุ้งแก้วแช่น้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ กุ้งที่ขวัญทำจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็จะกรอบเด้งเวลาที่เราทานนะคะ ยังไงวันนี้ขวัญต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ขวัญด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ